โอเค ปืนกลสักเกมพิตะเย็ดโตนี้ก็กลายเป็นสิ่งสำคัญแล้วล่ะ เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย ปิดผมมาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เนาะมาดูกันนะครับผมแล้วก็ตามเดิมนะครับซีรีส์ใหม่มักจะมาทุกๆสัปดาห์ทุกๆการอัปเดตเป็นเรื่องปกตินะครับผมและตัวละครนะครับผมตัวละครที่ผมเคยเอาให้ดูในเซิร์ฟอินโดนะครับใครที่ดูเซิร์ฟอินโด get แน่นอน <laughs> get แน่นอนนะครับผมแต่เอาเป็นว่า skin ตัวละครเนี่ยนะสองตัวละครเนี่ยนะอาทิตย์นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ทำให้ว้าวสักเท่าไหร่ นะสำหรับผมนะพูดกันตามจริงนะสำหรับผมนะครับแต่ถ้าเป็นสายกลก็คงจะว้าวกันอยู่นะครับเพราะว่ามีกล่องแบบปืนกลค่อนข้างที่จะเยอะ นะเยอะค่อนข้างจะเยอะส่วนกล่องอันนี้ก็ อันนี้ผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเคยเล่นแล้วนะแบบว่าไอ้ฟอร์มาติดบอมเอยแล้วก็มีธนูสีดำเอยแล้วก็มีถังเบียร์เอยอะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับย้ำนะครับถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะเคยซื้อมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูแล้วล่ะแต่กล่องนี้เนี่ยกล่องลูกซองนี่ก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าในกล่องข้างในเนี่ยมีหัวกระสุนแม่น10แรง10ด้วยเดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าผมได้อะไรอ้าวเรียบร้อยซื้อปุ๊บต้องไปเปิด ในตัวเองเหรอหรือยังไง อ๋อซื้อปุ๊บแล้วมันเข้าตัวเลยอ๋อนึกว่าเป็นกล่องแบบเปิดให้ดูอะไรอย่างงี้นะครับนี่ก็จะได้ซองไอซองอีกาตัวนี้มานะฮะใช่ไหมมันคืออีกาใช่ไหมและที่จะได้ก็คือปืนพกโม่ที่มันติด scope อ่ะนี่อันนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้แต่ผมไม่เปิดเล่นนะเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นปืนพกสักเท่าไหร่ เนาะแล้วก็สับไวนะครับแป๊บนึงนะสับไว15วันป่ะ ถ้าจะไม่ผิดใช่ครับสับไว15วันก็ช่างมันเถอะผมมีอยู่แล้วที่ตัวแล้วก็หัวกระสุนเนี่ยหัวกระสุนแม่น10แรง10นะครับนี่ครับหัวกระสุนแม่น10แรง10ประมาณนี้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยใครที่อยากเล่นหัวกระสุนแม่น10แรง10แนะนำให้คุณเล่นเลยครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ไม่มีอะไรจริงๆก็พูดกันตามจริงเลยว่าไม่มีอะไรให้ทำเพราะฉะนั้น คลิปนี้ก็ขออนุญาตเล่นลูกซองอีกสักคลิปนะครับเอาจริงๆ ลูกซองรู้สึกจะห่างเหินมากนะครับสำหรับตัวผมเองนะ <laughs> ห่างเหินมากเลยไปหาห้องเล่นดีกว่าด่านนี้ท่านผู้ชมจำกันได้หรือไม่นะครับ <laughs> บางคนนะจำกันได้หรือเปล่าว่าเคยมีด่านนี้ ใช่ครับคือมันก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกด่านนี้ แต่แค่ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่านั้นเอง เห็นคนเล่นนั่นก็เลยเข้ามา ห้องนี้ว่าเล่นของเกียร์ได้แน่นอน ถือธนูไว้ก่อนนะฮะขออนุญาตแบบ เล่นแบบถือธนูเพราะว่าบางทีผมก็กลัวที่ตัวเองจะโดนของเกียร์อะไรประมาณเนี้ยแบบไม่ทันได้ยิงไม่ทันได้ยิงเลยอ่ะ โอ้ ตายแล้ว น่าจะเอาของเกียร์ เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะคือไอ้กระจกเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิด มันน่าจะยิงไม่ทะลุอ่ะ ไอประตูกระจกเมื่อกี้ปกติ ที่ผมเคยเล่นด่านเนี้ย มันจะยิงไม่ทะลุนะครับ ผมก็เลยไม่ยิงนะเผื่อบางคนแบบสงสัยว่าเอ๊ะเห็นขนาดนั้นทำไมมึงไม่ยิง ถ้าจำไม่ผิดนะบอกไปก่อนถ้าจำไม่ผิดไม่รู้ว่าปัจจุบันมันยิงทะลุได้หรือเปล่า นะแต่ที่เคยเล่นมันน่าจะยิงทะลุไม่ได้นั่นแหละ ชิบหายแล้ว ไม่ ขอปั๊มเลือดก่อนโอเค ดี โอเค โอ้โหเรียบร้อย ดูดิเข้าหลัง <laughs> เรียบร้อยเข้าหลังได้แบบนี้เศษผมเลยครับ เสร็จโจรนะครับเข้าหลังได้แบบนี้เข้าหลังเฮ้ยไฮยูทูบเบอร์ TAPLAYGAME ใช่ไหม <laughs> ยิงอ่านอังกฤษไม่ค่อยเก่งอยู่ <laughs> เฮ้ย อ่ะไฮกลับไป <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าด้วย รู้สึกว่า ถ้าแบบ ถ้าจะหัวเราะถ้าจะขำอะไรเงี้ยต้องแบบฮ่าฮ่าแบบนี้เลย จะขำแบบเป็นตัวเลขเหมือนไทยเราไม่ได้ นี่ผ่านแล้ว เสร็จ เอ้าเหลือตัวเดียวครับโอ้โหทีมเราแม่งสุดยอดอ่ะดันโคตรไวอ่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย งั้นดันไวๆเลยแล้วกันนะ ห้องนี้ไม่น่าจะมีคนเล่นธนูนะ โอ้โหเรียบร้อยอะไรอะ เรียบร้อยเขาชมผมอะไรปะ เฮ้ยทำไมเดี๋ยว ทำไมกูยิงไม่โดนทำไมกูยิงไม่โดน เฮ้ยกระสุนหมด โอ้ยกระสุนหมดอ๋อ กระสุนหมดผมก็ว่าอยู่ ยิงยังไงยิงยังไงแบบยิงยังไงให้ไม่คิดถึงกระสุนนะยิงแบบผมนั่นเองนะยิงไม่สนอะไรเลย เอาใหม่เอาใหม่อย่างน้อยฝั่งตรงข้ามก็ต้องแบบ เล่นอีกประมาณ2 win ถึงจะชนะเราไงเราอีก win เดียวก็ชนะแล้วครับเอาใหม่เอาใหม่อุ้ยระเบิดมา ระเบิดมาก่อนเลยนะ อยู่ไหนวะ ไม่กล้าเดินไปไหนไกลเลยอ่ะมาเล่นตรงเนี้ยอยู่ข้างในใช่ไหม วิ่งไปนู่นแล้ววิ่งไปซ้ายแล้ว วางได้เลยเนี่ย ดีนะอยู่ <laughs> ดีนะผมไม่ดันไม่วิ่งตามเข้าไปเมื่อกี้ ผมว่าอ้อมหลังบ้านเราหมดแล้วล่ะหรือเปล่าวะ คิดว่านะ ใช่ไหมเห็นไหม ต้องมีคนอ้อมมาบ้านเราแล้วแน่ๆแหละ และที่เหลือก็เอ้ย โอเคเฮ้ยถือธนูทำไมไม่ต้องถือไม่ต้องถือ <laughs> โอ้โห เรียบร้อยยืนนิ่งแบบนี้เอามีดคู่เหล็ก <laughs> ผมเรียกมันมีดคู่เหล็กนะไม่ได้เรียกมีด แบบไม่ได้เรียกชื่อจริงๆกับมันนะเรียกแบบตามสไตล์แบบเด็กร้านเกมอดีตเด็กร้านเกมเด็กเกรียน <laughs> นะโอ้ปิดปืนลูกซองเลยโอ้จะเล่นลูกซองเท่าไหร่กูสาซื้อมา ปืนกล สักเกมปิตะเยตโต สักเกมเลยเหรอเฮ้ยเขาพูดแบบนี้เอ้ยเขาพิมพ์มาแบบนี้ผมก็ต้องเล่นนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้แบบ เขาก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยมึงออกไปเลยนะไม่ต้องมาเล่นเลย <laughs> ไม่ต้องมาเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ไล่เรา ในเมื่อเขาบอกว่าเฮ้ยปืนกลสักเกมหนึ่งเพราะฉะนั้นผมจะเล่น ปืนกลละกันนะครับ ปืนกลก็ปืนกลครับผมได้ครับไม่เป็นไรกดครับปิดซองโอเค เล่นก็เล่นถ้าผมไก่ถ้าผมอะไรท่านผู้ชมก็ ไม่ต้องสนใจนะครับ เป็นสไตล์ผมอยู่แล้วเรื่องแบบการที่แบบเล่นปืนกลและยิงมันก็จะโดนนะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ฝั่งรับสินะ มันยิงข้างบนได้ด้วยเหรอ ตรงนั้นก็ยิงได้เหรอ โอ้ยวางระเบิดไม่ค่อยได้เล่นซะด้วยสิแล้วด่านนี้ซะด้วย สำหรับผมนอกจากด่าน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปั๊มเลือดเกินเนี่ย อยู่ไหนกันหมดนะพวกแก อยู่ไหนวะ ไปบ้านแล้วล่ะคนเนี้ย ใช่ไหมล่ะ อยู่ไหนอุ๊ย <laughs> แต่ปืนที่ผมเล่นมันก็ไม่เหมือนชาวบ้านกันเลยนะจริงๆอ่ะ <laughs> ปืนผมมันแบบมันไม่เหมือนใครอะนะปืนผมนี่ไม่รู้ว่าถือว่าเป็นปืนเกรียนหรือเปล่าแต่เอาจริงๆมันก็เกรียนนะนิ่งมากเลยจะเล่นอาร์เคดบาร์ซะหน่อยไม่ได้เปิดมาจบแหล่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้ ฉันยิงไม่โดนเฮ้ย โอเค โอ้โหเรียบร้อย surprise motherfucker <laughs> โอ้จบแล้วเซอร์ไพรส์เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูนี้ก่อนเดี๋ยวไปดูนี้ก่อนโอ้โหเรียบร้อย ผมว่าตรงนี้ก็กลายเป็นสิ่งสำคัญแล้วล่ะ ที่วางอยู่ตรงนี้ เอาละ เอาละเว้ย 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 ไอ้เดี๋ยวโอ้โหกำลังใส่กระสุนเลย โอ้ ดู แหม กำลังใส่กระสุนเลย คราวหลังจะมาอะไรก็แบบโทรบอกกันบ้างดีครับโอ้โห ดันไป ดันไป อันเนี้ยจะเหลาจะเหลาจะเหลาอ่ะ เฮ้ย ไม่เล่นนะไม่เล่นปืนนะ อันเนี้ยไม่เล่นปืนนะ ไม่เล่นปืนนะ ไม่เล่นปืนนะ เล่นมุมว่ะเล่นมุมว่ะ เดี๋ยวก่อนนะเอ้าเหลือ1-1 เฮ้ยที่ผมเล่น ที่แบบว่าผมไม่วิ่งไปหาเขานี่คือ ไอเราก็นึกว่าแบบ เหลืออีกคนสองคน แต่ก็ดีแล้วล่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเข้าไปหาเขาผมก็โดนเขายิงตายนะครับอันนี้จริงๆเลย โอ้ โชคดีที่หัวเราไม่แตก เพราะถ้าเกิดว่าหัวเราแตกเราก็คงไม่ได้เล่นจนถึงตอนนี้ นะครับ ช็อตหนึ่งครับ
Triple kill. Chain killer.
โอเคโหมือไม้สั่นเลยเนี่ย เหลืออีก เหลือตรงไหนอีกนอ รอครับผมรอ เฮ้ยมาว่ะ เสร็จเรียบร้อยเสร็จ <laughs> เรียบร้อย <laughs> ของจริงครับ ไม่ใช่แล้วครับมันเป็นเพราะทีมผมนะฮะวิ่งไปโอ้โหมันต้องทำอะไรแล้วคนเดียวผมพูดเลย เฮ้ย เอา เพื่อนวาง ตกใจหมด เฮ้ยเฮ้ ตุ้ม ยิงตั้งนาน โดนไอ้นี่ครับโดนแต่ตัวโดนแต่ตัวไม่โดนหัวเลยอ่ะ ปาระเบิดไปก่อนเลยลูกเนี้ย ตุ้ม มาแล้วข้างหน้า หน้ากากเด้งขอบคุณครับ ขอบคุณในความหน้ากากเด้ง เรียบร้อยฝั่งตรงข้ามมีคนออกไปสอง โอ้โหเรียบร้อยเมื่อกี้เห็นข้อความอะไรแวบๆปิดซองคิดว่าจะดีขึ้น เหมือนจะโหดกว่า ปืนกลปิดซองคิดว่าจะดีขึ้น <laughs> โอ้ผมยิงตัวตั้งนั้นมาบอกว่าผมโหดบ้าจริงเขินหมดละ <laughs> ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรากันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องTAPLAYGAMEนั่นเองนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่รับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.